สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Noonnum Podcast เพื่อนคู่คิดในการใช้ชีวิตในยุคดิจิตอลนะครับ ผมนำสาทัศน์วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งเป็น EP ที่ 3 ของเรานะครับ ก็วันนี้จะนำเรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับที่เราใช้กันอยู่นะฮะใน2 episode ที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันถึงเทคนิคนะครับ แล้วก็พูดถึง การใช้งานโปรแกรม Zoom มาบ้างนะฮะแต่พอดีในช่วงอาทิตย์นี้หลายๆคนคงได้ยินข่าวที่Zoom เนี่ยโดนโจมตีหลายๆอย่างเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลของผู้ใช้นะฮะแม้ว่าจะทั้งมีข่าวเรื่องของอีลอน มัสก์ที่ประกาศให้ พนักงานของเขาเนี่ยทั้ง SpaceX และ Tesla เนี่ยไม่ควรที่จะใช้โปรแกรม Zoom ในการทำคุยกันออนไลน์หรือ meeting นะครับ แล้วก็มีข่าวอีกหลายข่าวนะครับที่เกิดขึ้นข่าวล่าสุดของเมื่อวานนี้ก็มี ที่ประชุม เกี่ยวกับ โรงเรียนนะครับที่อยู่ในนิวยอร์กซิตี้เนี่ยนะครับเขาวางแผนกันว่าเดี๋ยวเขาจะยกเลิกการใช้งาน Zoom ไปก่อนชั่วคราวนะฮะแล้วไม่อนุญาตให้ นักเรียนกับอาจารย์เนี่ยที่ใช้โปรแกรม Zoom ในการสอนออนไลน์เนี่ยยกเลิกชั่วคราวไปก่อนหรือเปลี่ยนโปรแกรมไปใช้โปรแกรมอื่นเนื่องจากว่ามี คนให้ข้อมูลกันมานะครับว่า เวลาที่เรา online conference เนี่ยยิ่งโดยเฉพาะเราใช้โปรแกรม Zoom เนี่ยนะครับ มันจะมีภาพอะครับที่เขียนว่าเป็นลักษณะของมันจะมีโชว์ข้อความที่โชว์ว่าผู้ใช้งานเนี่ยมี ID meeting เนี่ยเป็นหมายเลขห้องอะไรนะฮะอันนี้มันก็คล้ายๆกับว่าเป็นตำแหน่งของ ห้องนะฮะเป็นตำแหน่งของปลายทางนะครับที่บรรดาผู้ที่มีจุดประสงค์ไม่ดีอย่างพวกแฮกเกอร์อะไรเงี้ยครับเขาสามารถที่จะใช้ช่องทางนี้ในการโจมตีได้นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเคยมีข่าวว่าในอดีตนะฮะตอนสมัยปีน่าจะสักอีกสักประมาณช่วง 2019 ตอนต้นปีนะครับ Zoom เคยมีช่องโหว่โดยที่มีแฮกเกอร์คนหนึ่งนะฮะมาโพสต์เอาไว้ใน Twitter บอกว่าเนี่ยฉันสามารถที่จะควบคุมตัวกล้องที่แล้วก็ไมโครโฟนของผู้ร่วมประชุมได้นะฮะก็เกิดเป็นข่าวกันมานะครับแล้วก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือว่าแต่ได้สักประมาณช่วงสัก2เดือนที่แล้วนะฮะที่บอกว่ามีคนใช้งานโปรแกรม Zoom เนี่ยผ่าน iOS หรือว่าพวก มือถือของค่าย Apple นะครับแล้วมีการแชร์ข้อมูลกันแล้วก็ การแชร์ข้อมูลเนี่ยอนุญาตให้ Data ของผู้ใช้เนี่ยไปให้กับ โปรแกรมอีกโปรแกรมอื่นๆอย่างเช่น Facebook ได้รับไปข้อมูลพวกนี้นะฮะหรือว่า Third Party ต่างๆนะครับ ซึ่ง ข้อมูลตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะฮะในเรื่องของ ข้อมูลของผู้ใช้งานนะครับ นอกจากนั้น ตอนนี้หลายๆกลุ่มหลายๆบริษัทนะครับ ก็เริ่มที่จะตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ Zoom เนี่ยมันเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะฮะ หลายๆคนคงได้ใช้ Zoom นะครับ ก็มันมีความที่จะสะดวกสบายนะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยครับ มันเหมือนกับเหรียญ2ด้านอย่างที่ผมบอกเทคโนโลยีเหรียญก็คือแบบมันมีทั้ง2ด้าน ดีด้านทั้งดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีนะฮะ แต่ในมุมมองของผมเองนะครับ ก็คือว่า Zoom เนี่ยเป็นบริษัทน้องใหม่นะฮะ ก็มีการทำงานคล้ายๆกับสตาร์ทอัพอยู่แล้ว ก็คือเป็นการมีแนวคิดของตัวLean Startup ก็คือล้มให้เร็ว ลุกให้เร็ว เวลาเจอปัญหาเนี่ย เขาจะนำปัญหานั้นนะกลับมาพัฒนาใหม่นะฮะ แล้วก็ ทำเวอร์ชันใหม่ๆออกมานะฮะ ผมมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าการมีข่าวลักษณะนี้ผมไม่แน่ใจว่าทาง Zoom ต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าขอออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะฮะ แต่ผมค่อนข้างเชียร์บริษัทน้องใหม่ที่ตัวเล็กๆเนี่ยแหละฮะ คือล่าสุดในปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีสถานการณ์โคโรนาไวรัสหรือโควิด-19 เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วพวกเราเนี่ยทำงานกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ ตัว Zoom เนี่ยเขาเปิดโอกาสคล้ายๆกับเป็น Open นะฮะให้ทุกๆอุปกรณ์เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อข้อมูลกันได้ ดังนั้นเนี่ยในปีที่ในช่วงตอนที่ไวรัสระบาดเนี่ย ยอดขายของ Zoom เนี่ยสูงขึ้นมากถึงขนาด 137% จากผลกำไรรวมนะฮะ ซึ่งแตกต่างจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่นบรรดาGoogle ที่มี Google Meet หรือทาง Microsoft ที่มี Microsoft Teams นะฮะ ก็ผมไม่แน่ใจว่าข่าวตรงเนี้ยเขาจะโดนเบียดหรือเปล่า แต่ในมุมมองของถ้าเป็นมุมมองของผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าเป็นข้อดีที่ มันมีคนใช้แล้วเราเจอจุดอ่อนในตัวซอฟต์แวร์ของเรานะฮะ แล้วถ้ารีบเจอจุดอ่อนเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราแก้มันได้เนี่ย แปลว่า Product หรือว่าซอฟต์แวร์เนี้ยมันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยมาชวนมองในมุมนี้ว่า โอเค ถึงแม้วันนี้มันอาจจะมีจุดอ่อนบางอย่างที่ ไม่ให้ สามารถเป็นช่องทางให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้ามาได้ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยเอาเทคนิคนะฮะในการที่จะมาปิดจุดอ่อนของ Zoom นะครับ คือการที่เราจะปล่อยให้ซอฟต์แวร์เนี่ย ใช้งานซอฟต์แวร์อย่างเดียวเพียงแต่ว่าเราไม่ระวังเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าอันตรายนะฮะดังนั้นเนี่ยผู้ใช้ก็ควรจะต้อง awareness ควรจะต้องรู้ว่าเราจะทำยังไงให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะ ผมเอาเทคนิคมาประมาณ 5 ข้อนะครับ วันนี้นะฮะยังไงผมก็ยังเชียร์ให้ใช้งาน Zoom อยู่ แต่ว่าแนะนำว่าให้เปิด 5 ข้อหรือ 5 ฟีเจอร์นี้ขึ้นมาด้วย แล้วคุณก็จะใช้งาน Zoom ได้อย่างสบายใจขึ้น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกก็คือการที่เราเป็นคนจัดประชุมนะฮะ ผมแนะนำให้ใช้ฟีเจอร์ของตัว waiting room นะครับ waiting room เปรียบเสมือนห้องรอครับ ห้องพักก่อนที่จะเข้าไปในห้องประชุมนะฮะ ผมแนะนำว่าให้เปิดฟังก์ชันนี้ ในรายละเอียดของวิธีการเปิดหรือ how to นะครับ ผมได้ลง วิธีการเนี่ยอยู่ที่หน้าเพจของ Noonnum นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูผ่านทาง Facebook หรือเข้าไปที่โดยตรงที่เว็บไซต์ Noonnum .com ได้เลย noonnum nam.com นะฮะ แล้วก็เข้าไปดูพอดแคสต์ที่ชื่อว่า5เทคนิคในการใช้ Zoom Meeting นะครับให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะ เรื่องของการสร้างห้อง waiting room เนี่ยมันเป็นการที่เราให้คนเข้ามาจอยได้นะฮะแต่ยังไม่เปิดประตูเข้ามานะจนกว่าผู้ตั้งผู้จัดในการประชุมนั้นเนี่ยจะอนุญาตให้คนเข้ามาได้นะครับ ฟังก์ชันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดี ทางนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเข้ามาเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถ control คนที่จะประชุมกับเราได้นะฮะ ต่อมามาดูเทคนิคที่ 2 กันนะครับ เทคนิคที่ 2 ของเราเนี่ยก็คือการตั้งรหัสผ่านนั่นแหละครับ โดยปกติแล้วเนี่ยความสะดวกสบายเนี่ยคนเรามักจะเลือกความสะดวกสบายมากกว่าความปลอดภัยจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำว่าทุกๆการประชุมเนี่ยเราควรจะต้องมีการตั้งรหัสผ่าน แล้วรหัสผ่านไม่ใช่ที่แบบง่ายๆนะฮะผมแนะนำให้มีการคละตัวเลขนิดนึง หรือว่ามีตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กหน่อย เพื่อที่จะทำให้การเดาหรือว่าการคาดการณ์เนี่ยมันจะทำได้ยากขึ้นนะครับ ไม่แนะนำให้เป็นตัวเลข1 2 3 4ถึง0นะ หรือเป็นตัวเลขเบอร์โทรศัพท์บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะจัดส่งตัว password ตัวเนี้ยไปให้กับคนที่จะเข้าร่วมประชุมโดยตรงได้เลยนะครับ เทคนิคนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สร้างความปลอดภัยให้มากขึ้น มาดูเทคนิคต่อไปกันเลยนะครับ เทคนิคที่ 3 ผมขออนุญาตแนะนำให้ใช้นะครับ เราเรียกมันว่าการปิดประตูห้องประชุมครับ หรือเราเรียกมันว่า lock meeting นะฮะ ลองจินตนาการดูนะครับ เวลาเราเปิดการประชุมเนี่ยแล้วมีคนเข้าประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินไปปิดห้องแล้วล็อกเอาไว้ ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาได้อีกแล้วนะครับ ใน Zoom เนี่ยก็มีฟีเจอร์นี้เหมือนกันนะครับ วิธีการอย่างที่บอกครับ สามารถตามเข้าไปดูในแฟนเพจ Noonnum ได้เลยนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ถึงแม้ว่าคนที่จะมี ID หรือ Password ก็ตามเนี่ยที่จะเข้าห้องประชุม แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาทีหลังเนี่ยแล้วเราเผลอล็อกไปแล้วเนี่ยเขาก็เข้ามาไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะสร้างความปลอดภัย และก็ความเชื่อมั่นในเวลาคุณประชุมข้อมูลที่ค่อนข้าง confidence นะครับ รบกวนลองเปิดตัวใช้ Lock Meeting กันดูนะฮะ ฟีเจอร์ที่ 4 เนี่ย เราสามารถที่จะ คือความน่ากลัวของการโจมตีเหมือนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะ เวลาแฮกเกอร์คนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะส่งไฟล์เนี่ยโจมตีไปได้ ถ้าเกิดเขารู้ตำแหน่งหรือว่าเขาเรียกว่า IP address ของ เป้าหมายนะฮะเขาสามารถที่จะส่งข้อมูลจำนวนมหาศาลเนี่ยยิงไปทีเดียวได้นะครับ บางครั้งเนี่ยมันผ่านตัวไฟล์ตัวหนึ่งนะฮะหรือบางครั้งเนี่ยตัวแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะส่งไฟล์ตัวหนึ่งเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราเผลอคลิกเปิดเมื่อไหร่เนี่ย ข้อมันจะเป็นเหมือนกับประตูครับที่จะแฮกเกอร์สามารถที่จะเข้าไปในทางหลังบ้าน เพื่อดึงข้อมูลตัวอื่นได้นะฮะดังนั้นการส่งไฟล์ในการประชุมเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยใช้นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเราเปิดฟังก์ชันแชทนะครับ เราจะมีการส่งไฟล์ระหว่างกันได้นะครับ ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าให้ปิดหรือ disable ไปก่อนนะครับ เวลาใครจะใช้จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ host คนเดียวเนี่ยหรือว่าคนจัดประชุมเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจในการส่งไฟล์ให้กับทุกคนได้ อันนี้ผมแนะนำเป็นพิเศษนะฮะ เราปิดฟังก์ชันการส่งไฟล์ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายนะครับ เทคนิคนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็น default นะครับ หรือว่ามันเป็นค่าเริ่มต้นที่อนุญาตให้ทุกคนสามารถแชร์หน้าจอหรือ share screen กันได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าเวลาเข้าไปในห้องประชุมแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ไปคลิกนะครับ หรือว่าผู้จัดประชุมนะครับ ให้ไปคลิกตัว share screen เนี่ย มันจะมีปุ่มลูกศรข้างๆ ปุ่ม share screen นะครับ ตัวสีเขียวๆเนี่ยนะครับ ให้เลือกว่าให้ host เท่านั้นเนี่ยเป็นคน share screen ได้เท่านั้นนะครับ ก็จะช่วยทำให้การส่งไฟล์หรือว่าการ share screen ไปให้ยังเพื่อนๆที่อยู่ฝั่งประชุมเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นะครับ ก็มา wrap up สำหรับ 5 ขั้นตอนนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องของการสร้างห้อง waiting room นะครับ ตั้งรหัสผ่านในการประชุม ต่อมาเป็นเรื่องของการล็อก meeting แล้วก็ยกเลิกการส่งไฟล์ซะ ต่อสุดท้ายแล้วก็คือการไม่อนุญาตให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถแชร์หน้าจอสกรีนได้ จริง ๆ แล้วมีเทคนิคหลาย ๆ ตัวมากกว่านี้ แต่ว่ามันลงรายละเอียดลึกเกินไป แล้วก็ผมอยากจะแนะนำให้แค่ 5 ขั้นตอนเนี่ย คุณก็มีความปลอดภัยในการใช้Zoom Meeting ได้มากขึ้นแล้วนะฮะ ผมขอแนะนำว่าในระหว่างที่เรารอให้ บริษัท Zoom เนี่ยเขาทำการปรับตัวเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยเพื่อป้องกันหรือว่าเพิ่มความสามารถในการ ตั้ง security ให้ของเขาให้มากขึ้นเนี่ยในระหว่างที่เรารอเนี่ยเราสามารถปรับ 5 ขั้นตอนนี้ได้นะครับ แล้วแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดจะส่งไฟล์ที่มันเป็น confidence จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็นยังคงเป็นลักษณะแบบอีเมลเหมือนเดิมนะฮะหรือเรียก Messenger print เอกสารออกมาแล้วไปส่งให้นะครับ ในระหว่างนี้ในการ work from home เนี่ยพวกเราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองนิดนึง ปรับเปลี่ยนวิธีการในการทำงานกันนิดนึงด้วย โอเคสำหรับ episode นี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันอาจจะเป็นเทคนิคไปบ้าง แต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าผมอธิบายเร็วเกินไป หรือว่าอธิบายไม่ค่อยชัดเนี่ย สามารถให้คอมเมนต์อยู่ใต้ที่หน้าแฟนเพจหรือว่าคอมเมนต์ของเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพขึ้นตัว SoundCloud แล้วก็จะไปเจอกันที่ Spotify วันนี้เอาแค่ 2 แพลตฟอร์มก่อนนะฮะ อนาคต ก็เดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่ามันมีแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะฮะ แต่ว่า เวลาค่อนข้างมีจำกัดนะครับ ยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์ก็ส่งเข้ามาได้เพื่อให้ผมพัฒนามากขึ้น เดี๋ยวเราเจอกัน episode หน้า episode นี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ